ครับสำหรับบทนี้นะครับ สวัสดีครับ มาพูดเรื่องตัวแปรแบบ float นะครับ สมมุติขึ้นมาตัวแปรหนึ่งนะครับ ตัวแปรแบบ float นะครับ เป็นจุดทศนิยมนั่นเอง float นะครับ float นะครับ float x นะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ สมมุติเท่ากับเท่านี้นะครับ Float present ได้เป็นฐาน 10 ฐานเดียวนะครับ float นะครับ printf นะครับ ตรงนี้ เอาตัวนี้มานะครับ เอาตัวนี้มา วางนะครับfloat นะครับ เราสมมุติตะกี้นะครับ เป็นอะไรครับ ตัวแปรที่ชื่อ x นะครับ เป็นตัวแปรประเภท float ค่าเริ่มต้นก็เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เป็น float float นะครับ float นะครับ variable อะไรครับ x นั่นเองนะครับ ตรงนี้ x เท่ากับเปอร์เซ็นต์อะไรครับ ง่ายๆเปอร์เซ็นต์ f นะครับ เปอร์เซ็นต์ f อะไรครับ ก็ x นะครับ นะครับ ก็ float นะครับ this is float variable นะครับ x นะครับ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ f เปอร์เซ็นต์ f ตัวนี้ก็แทนได้ด้วย x ตัวนี้นะครับ x ตัวนี้คือตัวไหนครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ จะต้องออกมา 2342.34 นะครับ ตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ f ตรงนี้ต้องออกมา 2342.34 นะครับ compile ครับ ดูครับ นะครับ ก็ถูกนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเติม 000 ด้วยนะครับ ก็คือจุดfloating point ของ 8051 เนี่ย มันจะคำนวณได้ 6 หลักนะครับ ถ้าเราจะให้แสดงเท่าจำนวนหลักของมันนะครับ ก็คือ 3 หลักตรงนี้นะครับ เราอาจจะใส่ดูนะครับ ก็คือเป็นจุด3นะครับ ก็คือจุด3เนี่ย ก็คือเป็นตัว เขาเรียก precision นะครับ ความละเอียดนะครับ ก็คือนะครับความละเอียดของจุดทศนิยมนั่นเองเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือจุด3ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ดูนะครับ รันครับ นะครับ ก็ออกมาเป็น 3 ตำแหน่งไม่มี 000 แบบตะกี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ float ก็นะครับ บทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ float ผ่านไปผ่านไปทุกตัวแปรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวบทหน้าก็จะมาเพิ่มเติม ขึ้นไปทีละ step step นะครับ เป็นขั้นบันไดไปนะครับ ก็บทนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบทหน้ามาดู printf เพิ่มเติมนะครับสำหรับบทนี้ก็สวัสดีครับ